สวัสดีทุกคนค่ะ เล่าซีรี่ย์จีนโบราณสนุกสนุกเรื่องเปิดมาด้วยความโกลาหล ฟู่เจ้าหนิง แพทย์ผ่าตัดมือหนึ่งจากโลกปัจจุบัน ที่เพิ่งผ่าตัดมาราธอน 12 ชั่วโมง ลืมตาขึ้นมาอีกที กลับพบว่าตัวเองอยู่ในร่างของคุณหนูใหญ่จวนจงยงโห ที่กำลังถูกรุมทึง เธอตื่นมาท่ามกลางเสียงด่าทอของชาวบ้าน ที่รอดูความพ่ายแพ้ของเจ้าสาวที่ถูกทิ้ง เซียวเหยียนจิง ซือจื่อสารเลว ยืนกอดฟู่หมิงจู น้องสาวต่างมารดาจอมปลอม พร้อมประกาศถอนหมั้นกลางถนนอย่างไร้ยางอาย แถมยังสั่งให้คนมา ลากตัวนางออกไปถอดชุดเจ้าสาวซะ ก็จะให้อับอายจนแทรกแผ่นดินหนี แต่ฟู่เจ้าหนิงคนใหม่ไม่ใช่คนเดิม เธอซัดคนที่เข้ามาแตะต้องตัวเธอจนหน้าหงาย พร้อมสวนกลับเซียวเหยียนจิงด้วยคำด่าสุดแซ่บว่า ท่านควรไปหาหมอเช็คสมองดูบ้างนะ ทำเอาทุกคนอึ้งกิมกี่ไปตามๆกัน ความเดือดพุ่งพล่านเมื่อเซียวเหยียนจิงยังไม่หยุดปากดี ฟูเจ้าหนิงเลยจัดหนัก รายยาวความชั่วสี่ประการของว่าที่เจ้าบ่าวเฮงซวย 1. อกตัญญูไม่ยอมมารับเจ้าสาวตามธรรมเนียม 2. อัปมงคล ใส่ชุดขาวทั้งตัวมางานแต่ง ก็จะแช่งให้ใครตาย 3. ไร้มารยาทไม่แยกแยะถูกผิดมาด่าว่าเธอต่อหน้าคนอื่น 4. แพทย์สยา กอดจูบน้องสาวเจ้าสาวกลางถนนอย่างหน้าไม่อาย เธอยืดอกประกาศเองเลยว่าข้าต่างหากที่เป็นคนไม่เอาท่าน พร้อมอวยพร หรือสาปแช่งให้ทั้งคู่รักกันไปจนตาย ขอให้มีลูกเต็มเมืองแต่ไม่มีปัญญาเลี้ยง ซึ่งแฝงในว่าให้โดนสวมเขา จังหวะนี้บอกเลยว่าสะใจระดับ10เซียวเหยียนจิ่งพยายามใช้ไม้ตายสุดท้ายข่มขู่ว่าถ้าเธอโดนถอนหมั้น ท่านปู่ที่ป่วยหนักจะต้องอกแตกตายแน่นอน ฟูเจ้าหนิงเห็นขบวนเสด็จผ่านมาพอดี เธอเลยเดินไปขวางทางแล้วโผล่ถามองครักษ์หน้ากากคนหนึ่งว่า ท่านขาดแคลนภรรยาหรือไม่ คนทั้งถนนหัวเราะเยาะคิดว่าเธอเป็นบ้า แต่หารู้ไม่ว่า องครักษ์คนนั้นคือ เจี้ยนอ๋อง เซียวหลานหยวน เทพแห่งสงครามผู้ยิ่งใหญ่ที่แฝงตัวมา เจี้ยนอ๋องเห็นความใจเด็ดของเธอ ประกอบกับข้อเสนอที่เธอจะรักษาโรคเรื้อรังให้เขา เขาจึงตอบตกลงแต่งงานกับเธอทันที ทิ้งให้เซียวเหยียนจิ่งยื่นเอ๋อ เพราะไม่คิดว่าจะมีใครกล้าเก็บผู้หญิงที่เขาเพิ่งทิ้งไป ทั้งคู่เข้าพิธีคำนับฟ้าดินแบบสายฟ้าแลบ ฟูเจ้าหนิงตกหลุมรักใบหน้าภายใต้หน้ากากที่แอบดูแล้วหล่อลากไส้ แต่ในคืนเข้าหอ เจียนอ๋องกลับทำตัวเคร่งขรึม และบอกว่าเขามีโรคเรื้อรังอาจทำหน้าที่สามีไม่ได้ เจ้าหนิงในฐานะหมอกลับไม่สะทกสะท้าน ยืนยันจะขุนเขาให้กลับมาฟิตปั๋งเหมือนเดิม ตัดมาที่ความซวยของฝ่ายศัตรู ฟูจินชวน พ่อของหมิงจู พยายามจะเอาเงิน 50,000 ตำลึงมาสินบนเจี้ยนอ๋อง ซึ่งเขาไม่รู้ว่าคือใคร เพื่อขอความสะดวกในการขนส่งสินค้า แต่เจี้ยนอ๋องปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย และสวนกลับว่า หัดสั่งสอนลูกสาวตัวเองบ้างนะ เป็นการเอาคืนเบาๆที่ทำเอาฝ่ายนั้นหน้าชาไปถึงทรวง ขณะที่จวนจงยงโห ฮูยินรองก็กำลังวางแผนชั่ว หวังจะฮุบสมบัติ และแจ้งข่าวร้ายให้ท่านปู่สิ้นใจ ฟูจาวหนิงรีบกลับมาที่จวนจงยงโห แต่กลับพบภาพที่บาดตาบาดใจ เมื่อฮูยินรองและข้ารับใช้ชั่วกำลังรุมกลั่นแกล้งท่านปู่ที่อาการปางตายอยู่บนเตียง ฟูจาวหนิงไม่รอช้า เธอสั่งสอนข้ารับใช้ด้วยความเด็ดขาด และประกาศกล้าวว่า จวนนี้รุ่งเรืองมาได้เพราะพ่อและท่านปู่ของข้า เธอเริ่มใช้ความรู้หมอสมัยใหม่ทันที สั่งเตรียมเหล้าจีน น้ำร้อน และเข็มเงิน เพื่อทำการฝังเข็มยื้อชีวิต ท่ามกลางเสียงด่าทอของญาติๆที่หาว่าเธอกำลังจะฆ่าคน ในขณะเดียวกัน ฟูจินชวน พ่อของหมิงจู ก็กำลังวางแผนให้ลูกสาวตัวเองเข้าหาเจี้ยนอ๋อง โดยไม่รู้เลยว่าเขานั่นแหละที่เพิ่งเดินออกจากงานแต่งของเจ้าหนิงไป ความโกลาหลเกิดขึ้น เมื่อพวกญาติสายรองพยายามจะจับเจ้าหนิงไปลงโทษ ฐานที่แต่งงานกับองครักษ์ทำให้ตระกูลเสื่อมเสีย ฟูหมิงจูถึงกับเยาะเย้ยให้เจ้าหนิงเลียรองเท้าของเธอ เพื่อแลกกับการอภัย แต่แล้วจังหวะนรกของพวกคนชั่วก็มาถึง เมื่อสามีของเจ้าหนิงปรากฏตัวขึ้นที่จวน ในตอนแรกพวกเขายังโอหัง คิดจะตบตีองครักษ์หน้ากากคนนี้ด้วย แต่ทันทีที่ความจริงเปิดเผยว่า สามีที่เจ้าหนิงคว้ามากลางถนน แท้จริงแล้วคือเจี้ยนอ๋อง เซียวหลานหยวน เทพแห่งสงครามผู้ยิ่งใหญ่ที่ทรงอำนาจล้นฟ้า ทั้งจวนถึงกับเงียบกริบ พ่อของหมิงจูเข่าอ่อนทรุดลงคุกเข่าขอชีวิตแทบไม่ทัน เจี้ยนอ๋องสั่งลงโทษโบยคนเหล่านั้นคนละ 100 ไม้ ฐานที่บังอาจรังแกพระชายาของเขา หลังเคลียร์ปัญหาที่จวน เจี้ยนอ๋องสารภาพกับเจ้าหนิงว่าที่ต้องปิดบังตัวตน เพราะถูกลอบสังหารตลอดทาง เขาบอกรักเธอด้วยความจริงใจ ซึ่งเจ้าหนิงเอง แม้จะแอบหวั่นไหวกับความหล่อและซิกแพคของสามี แต่เธอก็ยังคงรักษามาดหมออัจฉริยะไว้ได้ปกติ จากนั้นทั้งคู่ถูกเรียกตัวเข้าวังหลวง เจียนอ๋องเตือนเธอว่าฮ่องเต้อาจจะกลั่นแกล้งเธอ เพราะทรงอยากให้เขาแต่งงานกับบุตรีขุนนางเพื่อสืบราชบัลลังก์ แต่เจ้าหนิงกลับไม่กลัว และยืนยันว่าจะพิสูจน์ให้เห็นว่าสายตาของท่านพี่ในการเลือกเมียนั้นเฉียบแหลมแค่ไหน ความสะใจพุ่งปรี๊ดเมื่อเจ้าหนิงเจอเซียวเหยียนจิ่ง อดีตคู่หมั้นหน้าวัง เขาพยายามจะไล่เธอออกไป เพราะคิดว่าเธอเป็นแค่เมียองครักษ์ แต่เจี้ยนอ๋องเดินเข้ามาสมทบ พร้อมประกาศฐานะของเจ้าหนิงในนามเสด็จอาสะใภ้ เจ้าหนิงเลยจัดหนัก บังคับให้หลานชายตัวแสบทำความเคารพอย่างสูงสุด และแถมยังแกล้งทำเหรียญทองแดงตกพื้น เพื่อให้เขาต้องก้มเก็บอย่างอัปยศกลางวัง เมื่อเข้าเฝ้า ฮองเฮาพยายามกดดันเจ้าหนิง โดยบอกว่าตำแหน่งพระชายาเอกนั้นไม่คู่ควรกับเธอ และเสนอให้เธอลดตัวเป็นเพียงสนม เพื่อเปิดทางให้ผู้หญิงสูงศักดิ์คนอื่น แต่นี่คือจุดเริ่มต้นที่เจ้าหนิงจะใช้วิชาหมอพลิกโลก ความเดือดเริ่มขึ้นกลางท้องพระโรง เมื่อฮองเฮาและเซียวเหยียนจิง รุมตราหน้าฟู่เจ้าหนิงว่าเป็นหญิงไร้สมองและไร้การศึกษา ไม่คู่ควรกับตำแหน่งพระชายาเอกของเจี้ยนอ๋อง ฮองเฮาถึงขั้นเสนอให้ลดตำแหน่งเธอเป็นเพียงอนุภรรยา เพื่อเปิดทางให้ลูกสาวตระกูลสูงศักดิ์คนอื่น แต่ฟู่เจ้าหนิงไม่ยอมแพ้ เธอสวนกลับเซียวเหยียนจิงที่หาว่าเธอเก่งแต่ใช้กำลัง โดยการประกาศกร้าวว่า เธอมีความรู้ด้านวิชาแพทย์ที่ไม่มีใครเทียบได้ จนนำไปสู่การเดิมพันสุดระทึก คือ ถ้าเธอรักษาคนป่วยที่หมอหลวงรักษาไม่ได้ เธอจะได้เป็นพระชายาเอกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่ถ้าเธอแพ้ เธอจะยอมเป็นแค่อนุ และถ้าเซียวเหยียนจิงแพ้ เขาต้องคลานรอบท้องพระโรงสามรอบ และเห่าเหมือนสุนัข คู่ต่อสู้ของเธอคือ จางย่วนพ่าน หมอหลวงมือหนึ่ง โจทย์คือ นางกำนัลที่จู่ๆก็ตาบอด หมอหลวงจางตรวจดูแล้ว วินิจฉัยอย่างมั่นใจว่า นางถูกวางยาพิษ และเตรียมจะใช้การฝังเข็มกับยาแก้พิษ แต่ฟู่เจ้าหนิงที่มองด้วยสายตาหมอยุคใหม่ กลับเห็นต่างออกไป เธอวิเคราะห์ว่านี่ไม่ใช่ยาพิษ แต่เป็นเนื้องอกในสมองที่ไปกดทับเส้นประสาทตาต่างหาก อาการของนางกำนัลแย่ลงทันที หลังจากหมอหลวงจางรักษาผิดวิธี จนเขาถอดใจ และบอกว่าต้องควักลูกตาออกเพื่อรักษาชีวิตนาง ฟู่เจ้าหนิงจึงก้าวเข้ามาค้าน และขอเวลาทำการรักษาในแบบของเธอ โดยสั่งให้คนไปเอาหีบอุปกรณ์ของเธอมา ฉากที่ทำเอาคนทั้งวังขวัญผวาคือ เมื่อฟู่เจ้าหนิงใช้เลื่อยและขวาน เครื่องมือผ่าตัดที่เธอประยุกต์ขึ้น เข้าไปในห้องลับเพื่อทำการผ่าตัด คนข้างนอกที่แอบดูถึงกับวิ่งมาทูลฝ่าบาทว่า พระชายากำลังใช้ขวานผ่าหัวนางกำนัล ฮองเฮาและเซียงเหยียนจิง รีบฉวยโอกาสนี้หาว่าเธอฆ่าคนตาย และสั่งให้ทหารจับตัวเธอไปประหารทันที ในขณะที่ทหารกำลังจะเข้าจับกุม เจี้ยนอ๋องกลับยืนหยัดปกป้องเธออย่างสุดตัว โดยประกาศว่าใครกล้าแตะต้องเธอต้องข้ามศพเขาไปก่อน ทันใดนั้น ประตูห้องผ่าตัดก็เปิดออกมา และนางกำนัลเดินออกมาพร้อมกับเสียงตะโกนว่า ข้ามองเห็นแล้ว หมอหลวงจางรีบเข้าไปตรวจชีพจร และพบว่าอาการอุดตันหายไปหมดสิ้น ความเก่งกาจนี้ทำให้หมอหลวงจางถึงกับคุกเข่าขอฝากตัวเป็นศิษย์ของฟู่เจ้าหนิงทันที ฝ่าบาททรงพอพระทัยมาก และประกาศยอมรับฟู่เจ้าหนิงเป็นพระชายาเอกอย่างสมเกียรติ ทิ้งท้ายด้วยความสะใจเมื่อถึงเวลาที่เซียวเหยียนจิงต้องทำตามสัญญา คือการคลานและเห่าเหมือนสุนัขกลางท้องพระโรงต่อหน้าทุกคน นี่คือช่วงที่พีคที่สุดช่วงหนึ่งของเรื่องเลยค่ะ เพราะเป็นการตอกกลับพวกที่ดูถูกผู้หญิงได้อย่างเจ็บแสบที่สุด หลังจากฟู่เจ้าหนิงชนะการประลอง และได้รับเงินรางวัล 10,000 ตำลึงทอง ฮองเฮาและเซียวเหยียนจิงก็โกรธแค้นจนหน้าเบียว เจียนอ๋องและฟู่เจ้าหนิงกลับมาพักผ่อนและสวีทกันเล็กน้อย โดยเจียนอ๋องยืนยันว่าเขามั่นใจในเธอเสมอ แต่ความสงบก็อยู่ได้ไม่นาน เมื่อหยงอ๋องวางแผนกำจัดเจี้ยนอ๋อง โดยอาศัยจังหวะที่แคว้นหนานเจียงรุกราน ฮองเต้จึงออกราชโองการแต่งตั้งให้เจี้ยนอ๋องเป็นแม่ทัพใหญ่ไปรักษาเมืองเยี่ยนเฉิง โดยมีเซียวเหยียนจิงติดตามไปในฐานะผู้ตรวจการทัพ เพื่อหาโอกาสกำจัดทั้งคู่ ความเด็ดเดี่ยวของพระชายา เยียนอ๋องเป็นห่วงความปลอดภัยของฟู่เจ้าหนิง และอยากให้เธอรออยู่ที่เมืองหลวง แต่ฟู่เจ้าหนิงปฏิเสธอย่างเด็ดขาด เธอให้เหตุผลว่าสนามบอลอันตราย และเขาเองก็ยังมีพิษตกค้างในร่างกาย เธอต้องไปเพื่อรักษาเขาและเหล่าทหาร อีกทั้งเธอยังรู้ทันว่าหากเธออยู่เมืองหลวงเพียงลำพัง จะกลายเป็นช่องโหว่ให้ศัตรูใช้ควบคุมเขาได้ เมื่อถึงสนามบอลทั้งคู่ต้องเผชิญหน้ากับเทพธิดาหนานเจียงที่เลอโฉมและเจ้าเล่ห์ นางพยายามใช้เสน่ห์หว่านล้อมให้เจี้ยนอ๋องแต่งงานด้วย เพื่อแลกกับสันติภาพและการครองบัลลังก์ แต่เจี้ยนอ๋องกลับประกาศกร้าวต่อหน้ากองทัพว่าข้ามีภรรยาแล้ว และข้าสัญญาจะรักนางคนเดียวตลอดไป ชัยชนะเบื้องต้นเป็นของเจี้ยนอ๋อง จนหนานเจียงต้องถอยทัพ เซียวเหยียนจิ่งที่ไม่ต้องการให้เจี้ยนอ๋องได้หน้า ได้วางแผนชั่วโดยการวางยาพิษในอาหารเช้าของทหารทำให้ทหารจำนวนมากปวดท้องและไร้เรี่ยวแรง ในจังหวะที่หนานเจียงยกทัพกลับมาโจมตีอีกครั้ง จนประตูเมืองใกล้แตก เซียวเหยียนจิ่งพยายามสั่งให้ทหารทิ้งเมืองหนี แต่ฟู่เจ้าหนิงก้าวออกมาคัดค้านและด่าทอความขี้ขลาดของเขา เธอใช้ความรู้แพทย์เขียนตำรับยาแก้พิษให้ทหาร และกล่าวสุนทรพจน์ปลุกใจทหาร 5,000 คนที่ยังพอสู้ไหวให้ยืนหยัดปกป้องเมืองเพื่อรอเจี้ยนอ๋อง เมื่อสถานการณ์คับขันและทหารเริ่มฟื้นตัว ฟู่เจ้าหนิงจึงตัดสินใจใช้ความรู้ทางเคมีมาใช้ เธอสั่งให้รวบรวมกำมะถัน ดินประสิว และถ่านไม้ พร้อมเรียกช่างฝีมือมาช่วยผลิตอาวุธที่ไม่มีใครในยุคนั้นรู้จัก นั่นคือระเบิด สถานการณ์หน้าด่านวิกฤตถึงขีดสุด เจี้ยนอ๋อง หรือเซียวหลันหยวน ถูกกองทัพหนานเจียงล้อมไว้ทุกด้าน ทหารในมือบาดเจ็บและถูกวางยาจนเกือบหมด เทพธิดาหนานเจียง พยายามใช้โอกาสนี้เกลี้ยกล่อมให้เขายอมจำนน และแต่งงานกับนางเพื่อแลกกับตำแหน่งและชีวิต แต่เจี้ยนอ๋องกลับประกาศกร้าวอย่างมั่นคงว่า ข้ามีภรรยาแล้ว และนางคือดวงจันทร์เพียงดวงเดียวในชีวิตข้า ทันใดนั้น ฟู่เจ้าหนิงก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับกำลังเสริมและอาวุธลับ เธอนำระเบิดที่ผลิตขึ้นเองโยนใส่กองทัพศัตรู อานุภาพของมันรุนแรงจนทหารหนานเจียงแตกกระเจิง ระเบิดลูกเดียวทำลายทหารได้นับสิบ สุดท้ายเทพธิดาหนานเจียงถูกจับกุม และต้องยอมจำนนด้วยความทึ่งในความสามารถของพระชายา ถึงขั้นยอมทำสนธิสัญญาสันติภาพ 10 ปีกับแคว้นต้ายี่ในที่สุด ในขณะที่เจี้ยนอ๋องชนะศึก เซียวเหยียนจิ่งที่แอบหนีทัพไปก่อนหน้า ก็ต้องพบกับกรรมตามทัน รถม้าของเขาถูกโจรป่าและชาวบ้านที่โกรธแค้นรุมล้อม ชาวบ้านจำได้ว่าเขาคือซื่อจื่อที่ทิ้งเมืองหนีตาย จึงถูกรุมสกลัมและด่าทออย่างหนัก ฐานที่ไร้รับผิดชอบ เมื่อกลับถึงเมืองหลวง ยงอ๋องและฮองเฮาพยายามชิงลงมือก่อน โดยการใส่ร้ายเจี้ยนอ๋องว่าสมรู้คิดกับหนานเจียง แต่เจี้ยนอ๋องนิ่งสงบ และนำพยานสำคัญคือ คันธีที่ฝ่าบาทส่งมา มาเปิดโปงความจริงว่าเซียวเหยียนจิ่งต่างหากที่ปลอมแปลงคำสั่งทัพและหนีทัพในยามวิกฤต ฮองเต้ทรงกริ้วมาก สั่งลงโทษโบยเซียวเหยียนจิ่ง 50 ไม้ทันที ฟูเจ้าหนิงได้พบกับหญิงชราที่มาร้องทุกข์เรื่องลูกสาว ถูกหวังปิ่น น้องชายแท้ๆของฮองเฮาข่มขืนจนต้องผูกคอตาย แต่ไม่มีใครกล้ารับคดีเพราะความกลัวอำนาจ ฟูเจ้าหนิงทนไม่ได้ จึงรับปากจะช่วยจัดการเรื่องนี้เอง แม้เจี้ยนอ๋องจะเตือนว่าหวังปิ่นเป็นพวกวิถลานและโหดเหี้ยมมาก ฟูเจ้าหนิงวางแผนอุกอาจ เธอปลอมตัวเป็นหญิงชาวบ้านที่ยากจน มาประกาศขายตัวเพื่อหาเงินฝังศพสามี โดยให้เจี้ยนอ๋องแกล้งตายเป็นสามี แผนการสำเร็จเมื่อพ่อบ้านของสำนักใบว่า ซ่องนรกของหวังปิ่นเห็นความงามของเธอจึงซื้อตัวเข้าไป เมื่อเข้าไปด้านใน ฟูเจ้าหนิงได้พบกับความโหดร้ายที่ซ่อนอยู่ เธอเห็นสาวใช้ที่ถูกเฆี่ยนตีจนเต็มไปด้วยรอยแผล และได้รับรู้ว่าหวังปิ่นชอบทารุณกรรมสตรีจนตายเป็นว่าเล่น ฟูเจ้าหนิงจึงเริ่มรวบรวมข้อมูล และให้คำมั่นกับหญิงสาวที่ถูกขังว่าข้าจะช่วยพวกเจ้าออกไปเอง ฟูเจ้าหนิงที่แฝงตัวเข้ามาในสำนักใบว่า ได้พบกับหญิงสาวบริสุทธิ์ที่หวังปิ่นลักพาตัวมาในวันแต่งงาน หญิงสาวคนนั้นสิ้นหวังจนคิดจะฆ่าตัวตาย และเตือนว่าที่นี่หนีออกไปไม่ได้ เพราะมีผู้ยอดฝีมือคุ้มกันอยู่รอบด้าน แต่เจ้าหนิงกลับให้กำลังใจอย่างเด็ดเดี่ยวว่า ไม่ลองจะรู้ได้อย่างไร เมื่อความแตกพ่อบ้านและทหารของหวังปิ่นกรูเข้ามาจับตัวเธอ ทันทีที่ถูกถามว่าเป็นใคร เจ้าหนิงสวนกลับอย่างกวนประสาทว่าข้าคือพ่อเจ้าไง จังหวะนั้นเซียวเหยียนจิงก็ปรากฏตัวขึ้น และด่าว่าเธอเป็นพวกไร้สมองที่กล้ามาหาเรื่องที่นี่ แต่เจ้าหนิงกลับใช้ไหวพริบขู่ว่าถ้าใครขยับแม้แต่นิดเดียวข้าจะฆ่าล้างสำนักใบว่านี้ให้หมด สถานการณ์เริ่มตึงเครียด เมื่อหวังปิ่นและเซียวเหยียนจิงล้อมเจ้าหนิงไว้ หวังปิ่นถึงกับเสนอให้เซียวเหยียนจิงเล่นสนุกกับเจ้าหนิงก่อนก่อนจะฆ่าทิ้ง แต่แล้วเจี้ยนอ๋องหรือเซียวหลังหยวนก็เสด็จมาถึงในจังหวะสุดท้าย หวังปิ่นที่ยังไม่รู้ชะตากรรม พยายามใช้ตำแหน่งน้องชายฮองเฮามาขู่ และเสนอว่าถ้ายอมยกผู้หญิงคนนี้ให้ สกุลหวังจะช่วยส่งเขาขึ้นครองบัลลังก์ เจียนอ๋องเพียงแค่ยิ้มหยัน และประกาศว่าความคิดที่จะเอาอำนาจมาข่มขู่เขานั้นช่างตลกสิ้นดี เรื่องถูกนำขึ้นพิจารณาคดีหน้าพระที่นั่ง หวังปิ่นพยายามตลบตะแลงว่าฟู่เจ้าหนิงเป็นฝ่ายยั่วยุให้เขาเอง แต่ฟู่เจ้าหนิงได้เตรียมไม้ตายไว้แล้ว เธอส่งหนังสือร้องเรียนจากประชาชน ที่รวบรวมหลักฐานความชั่วของหวังปิ่น และนำพยานบุคคล ซึ่งก็คือสตรีที่ถูกลักพาตัวมา มาแฉความจริงกลางท้องพระโรงฮองเต้ทรงกริ้วจนตัวสั่น และสั่งประหารชีวิตหวังปิ่นทันที ส่วนเซียวเหยียนจิงถูกสั่งโบย100ไม้ ฐานที่ร่วมมือกับคนชั่ว แม้ฮองเฮาจะคุกเข่าอ้อนวอนขอชีวิตให้น้องชาย แต่ฮองเต้กลับสวนกลับอย่างเจ็บแสบว่า ผู้หญิงเหล่านั้นก็เป็นน้องสาวของผู้อื่นเหมือนกัน จนฮองเฮาถึงกับเป็นลมล้มพับไป หลังจบเรื่องฮองเต้ทรงตรัสกับเจี้ยนอ๋องว่า พระองค์ทรงผิดหวังในตัวยงอ๋องมาก และในแผ่นดินนี้มีเพียงเจี้ยนอ๋องเท่านั้นที่พระองค์ไว้ใจ ฟู่เจ้าหนิงได้ใช้ความสามารถแพทย์ ขอตรวจชีพจรให้ฮ่องเต้ และได้รับการประทานรางวัลเป็น ทองคำหมื่นตำลึงและหยกหงส์ อย่างไรก็ตามภัยเงียบครั้งใหม่ก็มาถึง เมื่อราชทูตแคว้นวอเดินทางมาเยือน พร้อมแผนการข่มขวัญ ในงานเลี้ยงต้อนรับ ราชทูตแคว้นวอจงใจพูดภาษาของตนที่ไม่มีขุนนางคนไหนเข้าใจ เพื่อดูถูกว่าคนใต้ยี่ไร้การศึกษา และเป็นพวกบ้านนอก ในขณะที่ทุกคนกำลังอับจนหนทาง ฟูเจ้าหนิงลุกขึ้นและโต้ตอบเป็นภาษาแคว้นวออย่างคล่องแคล่ว เธอด่ากลับอย่างเผ็ดร้อน ว่าแคว้นวอเป็นเพียงเกาะเล็กๆ ที่เพ้อฝันจะฮุบแผ่นดินใหญ่ ราชทูตแคว้นวอถึงกับหน้าถอดสีและเปลี่ยนท่าทีทันที เพื่อเป็นการประลองปัญญา ราชทูตได้นำสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่ากุญแจเก้าโครง Nine Link Puzzle ออกมาท้าทาย โดยอ้างว่าแม้แต่เด็ก5 ขวบในแคว้นเขาก็แก้ได้ แต่ขุนนางใต้วี่กลับไม่มีใครแก้ได้เลยสักคนเดียว หลังจากที่เจี้ยนอ๋อง เซียวหลันหยวน แก้ปริศนากุญแจเก้าโครงได้สำเร็จ ราชทูตแคว้นวอก็ปล่อยไม้ตายสุดท้ายคือ กระดานหมากเจิ้นหลง ซึ่งเป็นกลหมากที่จักรพรรดิแคว้นวอคิดค้นขึ้น และไม่มีใครแก้ได้มานานกว่า 19 ปี เซียวเหยียนจิ่งพยายามจะโชว์เหนือ แต่กลับเดินหมากจนเข้าทางตัน จนถูกราชทูตเยาะเย้ยว่าฝีมือธรรมดา ฟูเจ้าเหนิงจึงก้าวออกมาอาสาแก้กลนี้เอง เธอใช้วิธีการที่ทุกคนต้องตกตะลึงคือ การเดินหมากฆ่าตัวตาย โดยยอมให้หมากดำของตัวเองถูกกินจนเกือบหมด แต่ผลลัพธ์คือการทำให้กระดานหมากที่เคยตายซาก กลับมีชีวิต และเปิดช่องทางให้เธอรุกฆ่าจนชนะในที่สุด ความเก่งกาจนี้ทำให้ราชทูตแคว้นวอยอมสยบ และยกย่องว่าเธอคู่ควรกับเจี้ยนอ๋อง ราวกับกิ่งทองใบหยก ศัตรูไม่ยอมจบ ยงอ๋องและฮงเฮาวางแผนทำลายชื่อเสียงฟู่เจ้าหนิงในช่วงพักงานเลี้ยง โดยส่งนางกำนัลนำเธอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องที่มีธูปปลุกกำหนัด และเตรียมใส่ร้ายว่าเธอแอบมีชู้ เซียวเหยียนจิ่งถึงขั้นด่าทอว่าเธอเป็นนางปีศาจที่ชอบยั่วยวนผู้ชาย แต่ฟู่เจ้าหนิงที่ไหวพริบดีกว่ากลับซ้อนกล เมื่อฮองเฮาและพวกพังประตูเข้าไปเพื่อจะจับชู้ กลับพบเพียงเซียวเหยียนจิ่งที่ถูกยาปลุกกำหนัดจนคลั่ง และพยายามจะจูบทุกคนที่ขวางหน้า ฟูเจ้าหนิงปรากฏตัวขึ้นมาอย่างนิ่งสงบ และแกล้งทำเป็นช่วยรักษาด้วยการฝังเข็ม แต่เธอกลับฝังเข็มทำลายสมรรถภาพทางเพศของเขา จนประกาศกลางห้องว่า หลานชายอาจจะทำเรื่องอย่างว่าไม่ได้อีกแล้ว ฮองเต้ทรงกริ้วที่ยงอ๋องอบรมลูกไม่ดี จึงตัดสินใจประกาศว่าในอีก 7 วันจะแต่งตั้งเจี้ยนอ๋องเป็นรัชทายาททำให้ฟู่หมิงจูเกิดความโลภพยายามเข้าหาเจี้ยนอ๋องและขอเป็นพระชายารอง โดยใส่ร้ายว่าฟู่เจ้าหนิงไม่บริสุทธิ์แล้ว เพราะอยู่กับเซียวเหยียนจิ่งในห้อง2ต่อ2แต่เจี้ยนอ๋องตอบกลับอย่างเจ็บแสบว่า รถม้าของข้าไม่รับของน่าเกลียด และประกาศว่าชีวิตนี้จะรักเพียงฟู่เจ้าหนิงคนเดียว เมื่อแผนในวังล้มเหลว ยงอ๋องและฟู่หมิงจูจึงใช้จุดอ่อนสุดท้ายของฟู่เจ้าหนิงคือ ท่านปู่ โดยการกุเรื่องว่าท่านปู่ป่วยหนัก เพื่อให้เธอรีบกลับจวน เมื่อเธอไปถึง ฟู่หมิงจูก็เผยธาตุแท้ออกมา และพยายามจะใช้มีดกรีดหน้าฟู่เจ้าหนิง เพื่อให้เธอกลายเป็นหญิงอัปลักษณ์ที่ไม่มีใครต้องการ ในขณะเดียวกันที่วังหลวง ฮองเฮาและยงอ๋องได้ลงมือก่อกบฏ โดยการวางยาพิษกัดกินหัวใจให้กับฮ่องเต้ จนพระองค์ทรงกระอักเลือดดำออกมา ฮองเฮาสารภาพอย่างโหดเหี้ยมว่า พิษนี้ซึมเข้ากระดูกแล้ว ไม่มีทางรักษาได้ และบังคับให้เจี้ยนอ๋องยอมจำนนมอบแผ่นดินให้ยงอ๋อง มิฉะนั้นจะสังหารฟู่เจ้าหนิงที่ถูกจับเป็นตัวประกันไว้ ฟู่เจ้าหนิงตะโกนเตือนสติสามีว่า อย่าทำตามแผนคนชั่ว เพราะจะกลายเป็นกบฏที่คนทั้งแผ่นดินประณาม แต่แล้วความจริงก็เปิดเผยว่า เจียนอ๋องรู้แผนการนี้อยู่แล้ว และซ้อนกลจนกลุ่มกบฏติดกับดักเอง ในจังหวะนี้ฮองเฮาได้สารภาพความจริงที่น่าตกใจว่า นางวางยาพิษฮ่องเต้มาหลายปี และทำให้พระองค์ไม่มีผู้สืบสกุล เพราะนางรักกับยงอ๋องมาโดยตลอด ท้ายที่สุดฮองเฮากระทำอัตวินิกรรมกรรม เซียวเหยียนจิ่งพยายามร้องขอชีวิต โดยโยนความผิดให้พ่อและฮองเฮา แต่เจี้ยนอ๋องไม่ปราณี และสั่งนำตัวกบฏไปประหารชีวิต หลังพิธีศพของอดีตฮ่องเต้ เจียนอ๋องได้ขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้องค์ใหม่ ในการประชุมขุนนางครั้งแรก ฮ่องเต้องค์ใหม่ได้ประกาศนโยบายสำคัญคือ การลดภาษีและขยายการสอบขุนนาง แต่สิ่งที่ทุกคนตกตะลึงที่สุดคือ การประกาศยกเลิกฝ่ายในหกตำหนัก โดยขอมีเพียงฮองเฮาคือฟู่เจ้าหนิงเพียงผู้เดียวชั่วชีวิต เมื่อมีขุนนางคัดค้านโดยอ้างเรื่องการสืบราชสันตติวงศ์ ฮ่องเต้กลับสั่งปลดขุนนางคนนั้นทันที เพื่อแสดงความเด็ดขาด เวลาผ่านไป ฟู่เจ้าหนิงและฮ่องเต้ร่วมกันพัฒนาแผ่นดิน โดยเฉพาะการสร้างหน้าไม้กลไก่ที่บรรจุดินปืน เพื่อมีอำนาจทำลายล้างสูงไว้ข่มขวัญศัตรู ในขณะที่เธอกำลังตั้งครรภ์แก่ แคว้นวอก็ยกทัพมารุกรานอีกครั้ง แต่ครั้งนี้แคว้นต้ายวี่มีความพร้อมทางทหารมากกว่าเดิมมากมาย ในท่ามกลางข่าวศึกสงคราม ฟู่เจ้าหนิงได้ให้กำเนิดบุตรฝาแฝดชายหญิง โดยคนพี่เป็นชายชื่อเซียวมู่เจา และคนน้องเป็นหญิงชื่อเซียวมู่หนิง ฮ่องเต้ทรงสัญญาว่าจะไม่ให้เธอต้องเจ็บปวดจากการคลอดบุตรอีกแล้ว และทั้งสองก็ครองรักกันอย่างมีความสุขชั่วนิรันดร์ ปิดฉากตำนานหมออัจฉริยะและเทพสงครามอย่างสมบูรณ์แบบ ขอบคุณที่รับชมมาจนจบนะคะ หากสนุกหรือว่าชื่นชอบ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดหวังเฟยฟางด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ